สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะคลิปนี้ก็พบกับสาวผู้ไทยคือเก่าเนาะพี่น้องคลิปนี้สาวผู้ไทยก็จะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ตามหาพี่น้องเนาะตามหาพี่น้องของ เอฟ ซี เอฟ ซี กะมีแม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะพี่น้องกับพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเคนเนาะเพิ่นสาวผู้ไทยก็เป็นลูกในบ้านร้านในชนนี่แหละเนาะพี่น้องเยอะตามหาร้านเพิ่นแล้วก็เลยมาถามสาวผู้ไทยว่าเฮ็ดได้บ่อันนี้นะสิตามเฮอได้บ่หลานของพ่อเฒ่าที่ว่าไปตั้งแต่เป็นผู้สาวพุ่นว่ายังมีได้เห็นอันติดต่อมาติดต่อมาอยู่ตอนนั้นผัดขาดการติดต่อนะพี่น้องแล้วก็เพิ่นจะฮู้ว่าร้านเพิ่นน่ะอยู่เซอหั่นนะแล้วคือสาวผู้ไทยนี่เฮ็ดคลิปตามหาสาวผู้ไทยก็สิไปถามพ่อเฒ่าเห็นอยู่เหินเลยเนาะพี่น้องกลับไปกันเลยนี่ก็เฮินพ่อเฒ่าเนาะเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะพี่น้องก็เฮาไปเบิ่งเลยว่าเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะเนี่ยตอนนี้พ่อเฒ่าเพิ่นก็อยู่เนาะพี่น้องเฮ็ดพ่อพ่อเฒ่า
โอ้ไปเสียงมาแต่กลางบ้าน
อืม
อืมนั่งมาก็มา
อยู่ผู้เดียวบ่
อยู่คนเดียวอืมอยู่คนเดียวแล้วผู้เฒ่าเขาบ่บ่นมาอะไรตรงนี้
อันแม่นเพิ่นอัดป่าในยันโควิดบ่
อืม
อยู่ผู้เดียวก็อัดป่าพี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> อันนี้ก็เป็นพ่อเฒ่าผู้สาวผู้ไทยคือกันเนาะพี่น้อง
อืม อืม
ก็มาถามเพิ่นเลย เรื่องราวเป็นแนวเด้อหั่นนะก็ให้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง
แล้วร้านนี่เราจะมาถ่ายทำนี่แหละก็ได้แหละเพิ่งร้านนี่จะให้ร้านนี่ติดตามหาร้านผู้เฒ่านี่ผู้เห็นหลายปีตั้งแต่เข้าได้เลยแต่เจ็ดสิบห้าบ่มาฮอดมื้อนี้แหละบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาลูกหลานบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาข่าวข่าวอยู่ไสอยู่ไสจักตายจักยังแล้วก็อยากให้ร้านนี่ติดตามหมุนหาให้เบิ่งให้ได้ก็ให้เรามาถ่ายทำชอกหาผู้เฒ่านี่ก็มีอยู่บ่แม่นว่าบ่มีลูกก็ลูกก็หลายหั้นแหละสิบห้าสิบหกคนนั่งอยู่ผู้เดียวแต่ก็คิดหาลูกคิดหาหลานคิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้เลยก็
แบบว่าร้านมีเห็นแหละเยอะอันจะตามหาเนาะ
เห็น ให้ติดตามหาเขาว่าน้องนุ่งก็เห็นหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็เลยอันนี้หลานผู้เดียวเนาะลูกน้องสาว
อันน้องสาวน่ะเห็นแล้วแม่นบ่พ่อเฒ่า
น้องสาวนี่มันตายแล้วน้องสาวคนหนึ่งเห็นแล้วอยู่อเมริกาพูน
โอ้อันนี้นะร้านนี่ยังไม่เห็น
วันนี้น้องสาว แต่เข้าไผก็ไปกรุงเทพไผก็ไปกรุงเทพมันก็ไปไปแล้วเอาลูกเอาผัวได้ลูกสองคนแล้วก็ผัวป้าโทม
เดี๋ยวเลอหลานน่ะพ่อเฒ่า
ซื้อละชิงมองถูอยู่บ้าน
ชื่อสิงหม่อง
มันไปพุ่นนั้นสิใส่ซื้อได้ได้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิใส่แล้วนะก็ใส่ชื่อชิงมองคนบ้านลำพัน
นามสกุลเด้
เออนามสกุลน่ะศรีสุนนท์
ชื่อสิงหม่อง
วันนี้ก็พอเฒ่ามันก็ลุงมันก็ศรีสุนนท์เฒ่าพอเฒ่าเกณฑ์ศรีสุนนท์อยู่บ้านลำพัน นี่นี่ก็อยู่เดียวเนี่ยอยู่วัดกันแล้ว ไม่ แล้วก็เห็นเขาว่าได้เห็นเห็นได้ก็อันช่องน้ำได้เนี่ยติดตามน้ำได้เนี่ยก็อยากให้เขาติดตามให้ พอได้หูข่าวหูข่าวเนาะบ่มาเนี่ยก็ยาแต่กี้มันก็ว่าอยากมามาบ่ได้บ่มีเงินผัวปะแล้วก็ยังแต่ลูก จะคิดได้แล้วก็ให้หลานผู้นี้เนาะติดตามให้ ข่าวให้ช่องให้ว่าเห็นแล้วแล้วก็ได้ว่าได้ว่ากันเรื่องโทรศัพท์แล้วก็ยา พอเฒ่าเพิ่น อยู่หลายปีแหละอยู่ในเฮือนนี่ก็ผู้เดียว
พอเท่านะจักปีตอนนี้นะพอเท่า
ฮะ
จักปีแล้วตอนนี้
พอเฒ่านะ
โดย
เดี๋ยวนี้นะอายุมันก็แก่โตไปหลายเติบเลยสิบแปดสิบห้าแปดสิบหก
โอ้แปดสิบหกแก่โตไปหลายเติบเนาะ
เออหลายเติบแล้วอืม
<laughs> หลายเติบเลยได้พี่น้องเอ้ย
เออหลายเติบ อืมแปดสิบหกปีจังว่า
มีได้เท่าไปเลยเนาะหลายเติบซื่อๆเนาะพอเท่า
เออหลายเติบ มันป้ากับเครื่องกระตาเนาะ
<laughs> พอเท่าเพิ่นก็ติดตลกเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
เรามักม่วนได้
มือหนึ่งเอาว่านิ่มก็คือว่ามีแห้ง
แม่นคือพอเท่านี่เฮ็ดแล้วเลยอย่างแข็งแหงนะพอเท่าเดี๋ยวนี้นะ
ออกกำลังกายเลยบริการแล้วแต่ละมือ
เนาะพี่น้องเพิ่นน่ะออกกำลังกายได้ไปย่างเลาะบ้านได้พอเท่านี่
โอ้เมื่อนั้นมันก็เพิ่นพาไปเล่นกีหลอกกีฬาเลยตีบอกตีมุนตีน้ำหมูโยนน้ำหมู
อืมโดย
อืมเมื่อนั้นก็มานั่งในเตียงเลยเลี้ยวหันเลี้ยวนี่
แข็งแหงเนาะ
ลูกหลานผู้นั้นมาถามเออได้แห้ง เออว่าเท่ายังอยู่ดีไม่แห้งอยู่นะเออเอออยู่ดีแห้งว่ะ
เราไม่ได้เจ็บไม่ได้เป็นได้พี่น้องเอ้ย
บางคนก็ฮอดเขาบ่ถามใกล้ไปใกล้มาว่า
ห้อยคันคือคนกูมือนี่เนาะสิได้บ่เนาะพอเท่าฮอดเจ็ดสิบแปดสิบเนาะ
บ่ได้ดอกโอ้ยยากแล้ว หกสิบก็จะคอนเลยได้ห้าสิบคอนแล้ว
<laughs>
เขาก็มขอบใจนำ พ่อโวยช่วยให้พรเอาให้มีโชคเนาะ
อืม อืม
โชคอันที่หนึ่ง ให้มีเงินมีทองโชคอันที่สองอย่ามีเจ็บมีไข้ โชคอันที่สามให้มีเงินหลายๆคือเก่าแล้วก็ ให้หังให้มีให้ได้ให้มีแต่นี้ต่อไปมีสุขภาพเข้มแข็งให้เป็นห่มโพห่มไส้แก่ลูกแก่หลาน ให้พ่อแม่ให้พ่อเฒ่าบ่ลุง ให้มีเหือมีแห้งแด่ขอมขอบใจดำเนินได้
สำหรับคลิปที่ว่าไปถ่ายเอาพอเท่าเคสเนาะก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อร้านเพิ่นได้เห็นคลิปนี้เนาะพี่น้องก็เป็นบุญกุศลอันอันหนึ่งเนาะพี่น้องที่ตอนนี้เพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะเห็นลูกเห็นหลานเนาะ หลังจากว่าไปถ่ายคลิปพอเท่าเคสเนาะก็สาวผู้ไทยก็จะมาถ่าย มีลุงจองเนาะอยู่บ้านตะแล้วเก่าเพิ่นก็มีพี่มีน้องเนาะสาวผู้ไทยก็ได้ยินอันพ่อบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะพี่น้องก็ สาวผู้ไทยก็มาถ่าย เธอทุกๆท่านได้ เบิ่งแล้วก็พิจารณาเพิ่นเป็นคืออันเว้าเฮาพังบ่เนาะก็ มาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเราอยู่กับเพิ่นเลยตามที่ว่าพ่อบ้านเพิ่นเล่ามาเนาะก็ ลุงจองเพิ่นก็บ่มีเอ้ยมีน้องพี่น้องก็ได้เซหมดแล้วนะแต่ลุงจองกับหลาน คนหนึ่งเนาะอยู่ในเฮือนนะสาวผู้ไทยกะมาตามที่ว่าอันพ่อพ่อบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะพี่น้อง กะ มาเบิ่งพร้อมๆกันเลย ตอนนี้สาวผู้ไทยกะมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วแต่กะยังไม่ได้เข้าไปเนาะ กะมาหาป้าเพิ่นอันนี้ก็คือป้าโซยพี่น้องของสาวผู้ไทยเองเนาะกะคือเพิ่นเล่าให้ฟังอะนะสาวผู้ไทยก็มีรู้จักรายละเอียดว่าเพิ่นเป็นแนวเด้อครอบครัวเพิ่นเป็นแนวเด้อนะ แต่สิไปถามผู้เกี่ยวผัดเพิ่นเพิ่นเว้าไม่เป็นพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากแล้วก็ยังมีพ่อยังเป็นคน
นั่นนะครับเออ
เป็นใบ้เนาะเว้าไม่ได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกิดพุ่นเพิ่นก็ได้บ่ได้ลูกบ่ได้เมียดอก
เออไม่ได้ลูกได้ไหม
ก็สิมาเฮอ ป้าโซยนี่เล่าให้ฟังเนาะ
ครอบครัวลุงจองเนี่ยเพิ่งอ่ะมันก็อนาถาทุกข์ยากนั่นแหละพ่อแม่ก็ไม่ได้ เออ
เอ้ยน้องเด้ซะ
เอ้ยน้องก็ไม่ได้เอ้ยน้องลุงจองน่ะก็ได้ตายหมด
ตายหมดบ่
แล้วแต่หลานหลานก็เป็นบ้า
หลานก็เป็นบ้าเป็นเพื่อจึงเป็นบ้าเนี่ย
อ้าวเป็นโรคจิตเป็นพ่อแม่เซนี่แล้วพ่อก็ตายแม่ก็ตาย
อืม
อืมให้นาตะกาก็มันไม่ได้ น้ำเสาะน้ำถังมืดแล้ว
อ๋อ
เออแล้วก็เซเส้นเซอกเสียใจแล้ว
เป็นไปแล้วเนาะ
เป็นไปแล้วเงินคำก็ไม่ได้ไม่ได้ผู้เบิ่งดูแล
แม่กินข้าวนะกินนะเชื้อสัตว์
กินข้าวนะกา อังเธอนะกาเฮาไปนะเจอก็เอามาเฮ็ดอังเธอก็เฮานี่แหละเป็นผู้อันเอาเฮอนั่น
พี่น้องบ้านใกล้เหินเคียงนี่แหละเนาะ
เออ เออมันใกล้เหินเข่งนี่แหละเอาเฮอพอได้อยู่ได้กิน ซ้ำมาได้เงินได้คำหลังเธอก็เอ้ยน้องมาก็ยืมเฮอนั่นแหละเข้านำก็หลายกินไป หลังเธอมือไม่ได้กินก็ได้
คือว่าพี่น้องเพิ่นอันไปไทยนะมีมาจักเทื่อบ่ปะ
เออ เออมีมามาแต่แม่มาตายคุณมันเขา
พี่น้องเพิ่นไปไทยเนาะก็บ่ได้มาจักเทื่อเนาะพี่น้อง
เออ เออหลังเธอก็พาเงินมาพอกุ๊บแต่เขาเขาก็ไม่ได้และให้นาตะกากับน้ำเชาะน้ำชังหมดละ อืม เขาน้ำก็เอ้ยน้องได้ผลยืนแล้ว
คืออีตนสงสารเลยเนาะ
อืม คืออีตุนปันกันกิน เช ใจนำพ่อแม่ไม่ได้นี่แหละเอ้ยน้องก็ไม่ได้
เราก็เฒ่าแล้วเนาะ
เออเท่าแล้ว
ตั้งแต่ กว่ายันกว่าเขาอีแม่เฮาเนาะกว่าบ่
โอ้ยป่าละเฮ้ย
กว่าเลยเนาะ
อืม ป่าแหละ
ก็เฮาก็พอบ้านนั่นแล้วแนะนำมาก็เลยว่ามา
เออ เออ
เฮาก็มีรู้จักแล้วเนาะซ้ำซุมเฮาก็บ่ได้ไปทางเลอเนาะ
เออ นี่จะไปทางเลย
ไปก็ไปเสียทางอื่นก็พี่น้องอยู่เด้อหั่นพี่น้องบ้านคือบ้านเคยเองนี่แหละแบบนี้แหละคือเจ้านี่แหละเฮาก็บ่ได้มาหาจักเทื่อเนาะ
อืม อืม เออ
คันมีว่าแบบนี้ก็
นี่นี่แหละ
บ่ได้มาหากัน
ไม่ได้บางอันแหละบาง
<laughs> เนาะพี่น้องก็ป้าโซยเพิ่นพาไปเหินลุงจ้องเนาะพี่น้อง เหินเพิ่นกันนี่เนาะพี่น้อง ถ่ายเหินนะเบิ่งเนาะพี่น้อง
มันน้ำอ่าง
ตอนนี้สาวผู้ไทยก็ สิได้ถ่ายเอาเฮินเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮินก็เฮินแต่กกแต่เข้าแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพูดแล้วพี่น้องเอ้ย ฟืนไผ่ก็คือสิแม่นเฮาตั้งแต่ นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือลุงจองเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ลูกบ่ได้แม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ในเฮินนี่แหละ ก็มีหลานเพิ่นแน่อยู่ทางเฮินเนาะ ก็อยู่นำกันกับหลานสองคนเนาะพี่น้องก็ขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางเฮินเพิ่นเลยเนาะ อันนี้ก็ทางนอกเนาะพี่น้อง เฮินสะอันกะ อันนี้ก็ป้าเพิ่นปะขึ้นเนาะ
เล่นเล่นอะไรเออมันก็ยาย
อันนี้ก็บอนนอนเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้มีอีเพิ่นเลย เฮินสะอันกะพากะหาดเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้สอง
ไม่ได้ เขาไม่ได้ถือผีเออ
พวกก็ลุงจองลุงลุงได้เนาะเป็นลุงจอง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นร้านเพิ่นเนาะพี่น้อง
เชเส้นเสประสาทพ่อแม่ตายป้า
ประสาทแบบว่าพ่อแม่น่ะตายป้าเนาะพี่น้อง
อืม
ก็เลยว่าเป็นอันนี้ค่ะชีวิตกะ อนาถาก็ยังเป็นกื้อเป็นใบเนาะก็เป็นแบบนี้นะก็อีตนสงสารเพิ่น ชาวผู้ไทยก็ชาวผู้ไทยก็ไม่มีกะ เพื่อพี่น้องเบิ่งพิจารณานำกันเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเหินโคเพิ่นเนาะ ก็ไม่ได้มีอีเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาก็มีแต่เอ้ยไอ้น้องเท่านี้แหละส่งยื่นเนาะ เพิ่นสารกะมันดอกมันผุมันพังหมดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย นี่สาวผู้ไทยก็สิลง ตอนนี้สาวผู้ไทยก็ สิลมนำปลาโซยกับปลาเซยนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ของว่าคันเว้านำลุงจองกะสาวผู้ไทยก็คือสิมีฮู้เรื่องนะเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เว้ามีเป็นก็สิพุ่นสิพี่แหละก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นน่ะต้องการเพิ่นแน่คันสมมุติมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะซอยอะนะก็เพิ่นน่ะขาดเคินเพิ่นแน่ป้า
ขาดเข้าน่ะทุกนักน่ะเข้ากิน
อืม ข้าวกินบ่
อืมเขา
อื จุดหนักน่ะแม่นเข้าเนาะของว่าเพิ่นก็มีมีนาเฮ็ดแม่นบ่
แล้วก็เพิ่มเพิ่ม อืม
เฮ้ยไม่ได้
นาก็มันไม่ได้เลิกได้อย่างนี้
อืม
น้ำโพเชาะตั้งไปแล้ว
เพิ่นก็บ่ได้มีเพิ่นเนาะอืม
น้ำห้อยถักน้ำห้อยทัง
อืม
อ่า
โล
เออแล้วก็เลยอีก
ของไม่ได้ผู้บาเหตุมาสร้างพ่อแม่ตายไปเลย
อืม
พ่อแม่อันตายหมดชอบ
ตายจะหึงเลย
ก็หลานเพิ่น
อืมยังแกร้านกับอายุนี่ลูก
อืม
ร้านกับลุง
ก็เป็นบ้า
ลุงก็ลุงก็
ลุงก็
ใบ
คือ
ใบก็มีสมบูรณ์แน่หั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
อืมสมบูรณ์
คันขาดแนวหนึ่งแล้วก็
ไม่ได้
คันขาดแนวหนึ่งก็แบบว่า มันก็บ่ค่อยสมบูรณ์เนาะคนเนาะ
อืม
เออ
แล้วก็
คงนุ่งคงคือแฮะพระห่มพระปกมึงนะฮะ
อืมคือพระโฮมพระโป๊กก็ไม่ได้
อืม
หาดเองเลย
บ่อนนอนก็เนาะ
เออก็
คือบ่อนนอนก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า
เออถึงเพ่งแฮะ
สาวผู้ไทยเฮาไปถ่ายเฮาเบิ่งอะนะอยู่ในเฮือนก็บ่ได้มีเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อืมไม่ได้มีผู้ เทพก็ไม่ได้เว้า
อืมถ้วยก็บ่ได้บ่ปะ
สร้างเฮอ
อืมไม่ได้
เออ
โอ้ยเทพนะ
ถ้วยโบ่งเนาะก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
ของพ่อแม่ตายแต่ ไอ้นั่นเนี่ยก็เป็นมีผู้เห็นผู้สร้างมันมัดไปแล้ว
นี่ก็
แต่พ่อแต่แม่ยังพุ่นเนาะ
เออ พอแม่อย่างคือ
ก็หมดเลย
อืม
ก็หมดว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ได้หาเพ้อแล้วก็
เออ
วันนี้แล้วก็แนวอยู่แนวกินนั่นแหละเป็นประแดเป็นแป้งโหนก็ใช้บ้านใช้เมืองนี้แหละเฮ้อ
อืม
อืมเป็นมาติดไฟจ้ะ
ทางนั้นกับว่ามันคาดมันเคยจ้ะ
ข้าวน้ำวัดมันขาดมันเคินกะ
บ้าอยู่ตรงนี้เออ
บ้าลูกนี่แหละเออ
อืม
พอได้ต้มได้แกง
ประเภทแป้งโนก็เนาะ
เป็นผู้พี่ผู้แบ่งเออเออคืออีกเดือนนี้นะก็ไม่ได้แล้ว
อืม อืม
อืม
ไปเป็นที่คือเชียงสายเนี่ย
คือ คือไปมื้อนี้นะกะเอามาแต่หืนผู้เฮนผู้
เอาเอามาแต่เฮือนผู้แฮนผู้ของกินนะ
เออกับข้าวนั่นมาเฮ้อ
เอามาเฮือนน่ะเนาะเนาะปลาเอ้ย
อืม
ทางลงวัดลำบากก็ชอบอัง
แม่น
สงสาร
โดย
อืม
กับบุญคำน้ำชูปลาเอ้ย
สาธุยังว่า
อยู่ดีมีแหงเป็นโฮมโพโฮมใส่ลูกหลานต่อไปนั่นแหละปลาก็ได้
อืม อืม
หยังแต่ซองเอ้ยน้องนี่แหละ
แต่มีเห็น เนาะไอ้แต่เลยสัตว์
<laughs> พี่น้องเอ้ย
อืม
ใครก็ชอบหิ้วมาเฮ้อเป็นผงจักจมพนมแค่
ต้นนี่แหละสงสารเนาะ
เออเป็นอีต้นนะ
ถ้าบ่ได้เอ้ยน้องแถวเคอเบิ่งนี่แฮงกระเต็กเลยเนาะ
โอ้เต็กแห้งไม่ได้
เขาก็ย้ายอยู่เอ้ยน้องมาอยู่มาอยู่ไกลแล้ว
เขาเขาอยู่ไกล
อยู่ไกลอยู่
ว่าเขามีเบิ้ง
ไถก็บ่ได้มาเนาะ
เออมีหมา
อืม
อันนี้ก็เอ้ยน้องดูแลลูกหลานเบิ้งไปเป็นทั้งเป็นน้ำปลาแหละปลาลำหมดนั่นแล้วเป็นเกิดพระผิดพระชายก็ยุบแยกเมื่อเก่าให้เนาะ
อืม
เออเออมัน
เขากินเห็นเลยนะใครไม่เบิ่งพอเห็นอยู่
อืม อืม
อืม
อันนะ
มันเบิ่งว่าเห็นในป่าเลยลูกหลาน
อืม
เฮ้อ กินไปนั่นแหละ
ก็ไปนั่นไปฮันเลย อืม
เพิ่นก็แก้วมาส่งเอ้ยน้องเพิ่นก็เนาะกระตักกระต่าย <laughs> เฮาเลยคิดฮอดแม่ใหญ่เฮาไปเอ้ยเห็นกระตาคันมานะเฮานะ
เออ
คิดฮอดแม่เยอเฮาก็ยังได้คันมาอยู่นะเฮินนะกะ
มันยังบ่ เออ
ยังบอก
อื้อยัง
ยังบ่
เมื่อพิจิเนาะ
มีดมีดชนะกะอีแม่เราก็บ่ได้แค้วเลย
แม่ เออแม่มันก็ไม่ใช่มาก
ไปป่าเอ้ยไปขอบมุกขอบเจอเด้อที่อันเว้าเฮ้อพี่น้องเพิ่นพังเนาะ ก็สิเฮ้อลุงจองเว้าก็เว้าบ่เป็น
อืม
<laughs> คัน
ปลานี่แหละแท้
<laughs> มีผู้เยอะเจอดีติดต่อมาก็ ร้านก็สิเฮามาเนาะเฮามาหาแม่ป้าสองคนนี่แล้ว อันเฮาก็บ่ได้มีเพิ่นแล้วเนาะแม่ป้าเฮาสิอันนั้นเด้อเฮาเจ้า เอาไปเฮอหลาวสาวพันเฮออันนั้นนะน้ำเจอเนาะ ก็ เฮาก็บ่ได้มีหาเฮาเฮาซอยได้ซ้ำเฮาซอยเนาะแม่ป้าไปเฮออันลุงจองมาแล้วซื้อมาเพชรแป้งโน่นะ เฮาก็เฮอสาวพันอืม
ยังมีได้เขา
อืม
คนทุกข์ยากทุกข์ใจ
น้อยก็ ดีก่อนพี่ซอยเนาะน้ำเจอ ขอบมาขอบเจอป้าแล้ว เอาก็เมอก็เด้อรีวิวเฮินของลุงจองกลับมาแล้วเนาะพี่น้องขอฝากเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ลุงป้า หมดทุกคนเนาะพี่น้องกะ เบิ่งและก็ได้เบิ่งได้เห็นนำกันน่ะนะที่ว่าสาวผู้ไทยไปถ่ายเอาเนาะ เป็นตาอีตนเนาะชีวิตเพิ่นนะเป็นตาอีตนสงสาร กะสาวผู้ไทยกะซอยเพื่อวิได้หลายเนาะพี่น้องมีแต่ซอยถ่ายถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องได้รับเบิ่งและก็รับชมและก็พิจารณานำกันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกับสาวผู้ไทยได้ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ก็กดติดตามสาวผู้ไทยได้ในช่อง YouTube SAOPUTAi channel เนาะพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ไทยแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมาฮอดนี้สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี